ปัญหาน้ำเน่าเสียในแม่น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรีขยายพื้นที่ไปถึงเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ล่าสุดนายอำเภอท่าเรือสั่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แจ้งประชาชนที่เลี้ยงสัตว์น้ำให้รีบจับขายก่อนกำหนดค่ะ ทหารจังหวัดทหารบกสระบุรีเร่งช่วยชาวบ้านเขตอำเภอเมืองและอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี จับปลาในกระชังที่เลี้ยงไว้ส่งขายก่อนกำหนด หลังจากค่าออกซิเจนในแม่น้ำป่าสักลดต่ำกว่าปกติ ส่งผลให้ปลาน็อกน้ำตายทั้งหมด นอกจากนี้ยังส่งผลให้สัตว์น้ำที่หากินอยู่ในน้ำลึกและหน้าผิวดินแม่น้ำป่าสักต้องหนีขึ้นไปอยู่ริมตลิ่ง ชาวบ้านจึงเก็บไปขายและบางส่วนนำไปบริโภค ขณะที่ค่าออกซิเจนในแม่น้ำป่าสักจากการตรวจวัดโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรี พบว่าค่าออกซิเจนมีเพียง 0.86 มิลลิกรัมต่อลิตร ขณะที่ค่ามาตรฐานจะต้องไม่ต่ำกว่า 3 มิลลิกรัมต่อลิตร ล่าสุดนายวิทิตปิ่นนิกรในอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่เลี้ยงสัตว์น้ำในแม่น้ำป่าสัก ให้รีบจับสัตว์น้ำขายก่อนกำหนด เพื่อป้องกันความเสียหาย และมอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งเตือนชาวบ้าน อย่านำสัตว์น้ำที่จับในแม่น้ำป่าสักมาบริโภคในช่วงนี้